พระนิ่ม ตอน เชือกผูกคอ...บ่วงผูกกรรม
สายหนาวพัดโบกโบยปลิวดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหว สวยงาม วัดอยู่ไกลจุรากัน น้ำกุฏิอยู่หลังเขามีแต่เราหลวงพี่ไม่มีใคร
เต้ ไปซื้อน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งให้หลวงพี่หน่อยสิ
ยามร้อนก็ใช้ ยามหนาวก็ใช้แต่ไอเตมีสงสารกัน ไหม
เสียงไอเต้ เด็กวัดผู้ทรงอิทธิพลคนเดิม ร้องเพลงประชดประชันผม เมื่อถูกใช้ให้ไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านค้า เมื่อผมได้ยินดังนั้น ก็นึกขำในความหัวไบรท์ของมัน จะโกรธก็โกรธไม่ลง
อยากกินอะไรก็ซื้อมา ไม่ต้องมาประชด เดี๋ยวปั๊ด
ผมเอ่ยอย่างยิ้มยิ้ม ไอ้เต้หัวเราะร่า วิ่งตรงไปหน้าวัดอย่างลิงโลด
จริงๆนะ ซื้ออะไรก็ได้จริงๆนะ
เออ อยากกินอะไรก็ซื้อเลย
คราวนี้ไอ้เต้จะเหมาให้หมดร้านเลย
ชีวิตของไอ้เต้นั้นน่าสงสารนัก แม่มันหอบมันมาทิ้งไว้ให้หลวงพ่อ ตั้งแต่ยังเป็นทารกตัวแดงๆ ฝากฝังให้ช่วยดูแล เพราะตนเองต้องไปทำงานในเมืองหลวง จะทิ้งไว้กับผัวก็ไม่ได้ เพราะเมาทุกวันเช้ายันค่ำ
ชาวบ้านเมื่อรู้ข่าว ก็ขึ้นมาที่วัดแทบทุกวัน ช่วยกันเลี้ยงดูไอ้เต้เหมือนลูกในไส้ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ป้อนนมป้อนข้าวมัน จนมันเติบโตรอดตายมาได้ จากที่เป็นทารกตัวน้อย น้ำหนักไม่ถึง1 กิโลกรัม เพราะแม่ไม่เอาใจใส่ตัวเองตอนตั้งท้อง ไอ้เต้ มันเป็นเด็กน่ารัก อายุไม่ถึง10 ขวบดี แต่รู้งานรู้ภาษาทุกอย่าง อะไรที่เคยทำผิดแล้วถูกลงโทษ มันจะไม่ทำอีกเป็นครั้งที่สอง ทุกคนจึงรักใคร่เอ็นดูในความน่ารักของมัน ไอ้เต้เลยเหมือนเป็นลูกของคนทั้งหมู่บ้าน ส่วนตัวผู้เป็นแม่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่3 เดือนแรก หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร
หมาแมวร่วม30-40ตัวยังเลี้ยงได้ นับประสาอะไรกับแค่เด็กคนเดียว
คำพูดของหลวงพ่อตอนเล่าเรื่องไอ้เต้ให้ผมฟัง ทำให้ผมรู้เลยว่าที่ชาวบ้านรัก เคารพและศรัทธาท่านนั้นไม่ใช่ด้วยบารมีผ้าเหลือง แต่เป็นเพราะความมีเมตตาของท่านที่แผ่ออกมาจนใครๆก็รับรู้ได้ ในตอนที่รู้ข่าวร้ายเรื่องป้าปราณี ไอ้เต้ร้องห่มร้องไห้พูดจาไม่เป็นภาษา เนื่องด้วยป้าปราณีนั้นประคบประหงมฟูมฟักไอ้เต้ดุจสายเลือดเดียวกัน แถมชื่อเต้ของมันก็ได้ป้าปราณีนี่แหละครับตั้งให้ วันนี้ผมไม่มีภารกิจใดๆต้องทำเนื่องจากห้องน้ำก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงได้นั่งชิวๆตามสบายสไตล์เขตอภัยทานโฮมสเตย์
ท่านนิ่ม คืนนี้มีสวดพระธรรมนะ พวกเราไปกันเอง หลวงพ่อไม่ว่าง
เสียงหลวงพี่เพนหัวหน้าแก๊งสามสหายธรรมบันดาลเอ่ยขึ้นดึงผมให้หลุดจากภวังค์ ที่ไหนล่ะหลวงพี่ ไงช่วงนี้ตายกันบ่อยแท้ ผมเอ่ยถามเพราะ2-3 วันมานี้พวกผมออกสวดพระอภิธรรมกันทุกคืนแถมยังไม่ใช่ที่เดียวกันด้วย
หมู่บ้านข้างๆนี่แหละ บ้านของผีเด็กที่เกาะขาท่านไง
อะไรนะ
คนแม่ผูกคอตายเมื่อเช้า
ได้ยินดังนั้นผมก็สลดลงทันทีเด็กสาววัยรุ่นที่หลงผิด กระทำอันน่าหดหู่ด้วยการร่วมมือกับชายคนรักสังหารลูกน้อยในไส้ จะด้วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือเพราะสิ่งใดมิอาจรู้ เธอเสียสติเพื่อหาแต่ลูกตัวเองจนทางบ้านต้องมัดไว้ สุดท้ายก็มีจุดจบอันน่าเศร้า ผูกคอตายตามลูกน้อยของเธอไปแค่ไม่กี่วันหลังจากเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั้นขึ้น
ชาวบ้านบอกว่า ผีลูกนั่นละมาเอาไป เห็นว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมา ก็เอาแต่นั่งเพ้อถึงลูก
ขณะที่นั่งสนทนากันได้สักครู่เสียงรถมอเตอร์ไซค์ซูซูกิอาซี
เวรกรรมแท้ๆ
ก็ดังกังวานลั่นวัด ทั้งเสียงที่ดังและควันที่พวยพุ่งออกมาจากทุกรูรั่วของท่อไอเสียเนื่องจากความเก่า กลุ่มควันนั้นม้วนตลบตามหลังดูเผินๆราวกับรถขายไก่ย่างส้มตำก็มิปาน สักครู่ ก็มาจอดดับสนิทที่หน้ากุฏิผมที่เป็นหลังแรก ลมตีกลับพาเอาควันไอเสียโหมเข้ามาทางพวกเรา สภาวะตอนนั้นเสมือนนั่งอยู่ในดงหมอก
นี่ควันมอไซค์หรือควันเผาหญ้าข้างถนนวะ
ลุงก้านเจ้าของรถเดินมาหานั่งลงข้างๆผม ยังไม่ทันกล่าวทักทายใดๆ แกก็ควักเอายาเส้นมาพันแล้วจุดสูบอย่างรวดเร็ว เสร็จแล้วก็พ่นควันมาทางผม เอาเข้าไป ไม่รู้จะเลือกเป็นมะเร็งด้วยควันอันไหนดีเลยครับท่าน ลุงก้านชะเง้อมองไปทางกุฏิหลวงพ่อ ทำท่าทำทางมีพิรุธชอบกล เมื่อแน่ใจว่าหลวงพ่อไม่อยู่แน่แล้ว ก็กระซิบขึ้นข้างหูผม แต่เป็นการกระซิบที่มีความดังเกิน 60 เดซิเบลแน่นอน เล่นซะผมสะดุ้งเลย
ไอ้พามันไปไหนอะหลวงนะ มีธุระจะคุยกับมันสักหน่อย
แกเอ่ยถามพลางพ่นควันใส่ผมแทบสำลัก
น่าจะหลังวัดละมั้ง ด่วนไหมล่ะ ธุระที่ว่า ทำไมด่วน รอไอ้เต้กลับมา เดี๋ยวใช้ไปตามให้ แต่ถ้าด่วนก็ควบอาซีตอสไปตามเองโลด
ผมกล่าวอย่างขึงเคือง ลุงก้านมองหน้าผมและบ่นอุบอิบพลางล้วงมือเข้าไปในถุงย่ามใบเล็ก ที่แกสะพายอยู่ ควักเอาเชือกไนล่อนสีเขียวที่ถูกมัดไว้เป็นบ่วงแลดูคุ้นตา ด้านปลายที่ยาวหน่อยมีรอยถูกตัด วางลงบนโต๊ะตรงหน้าผมกับหลวงพี่เพ่น เราทั้งคู่มองเชือกแล้วหันกลับไปจ้องหน้าลุงก้านอย่างสงสัย
เชือกอะไรน่ะโยมพ่อก้าน ผมเอ่ยถามทำสีหน้าอ่อนต่อโลก ทั้งที่ในใจก็ตะหงิดตะหงิด เหมือนจะรู้คำตอบล่วงหน้า
เชือกผูกคออีฟ้ามัน ก็บ้านที่พวกหลวงน้าจะไปร้องเพลงกันคืนนี้ไง
จะเอามาทำอะไรล่ะ
จะเอามาทำหวยสักหน่อย
แกตอบพลางพ่นควันต่อไปอย่างไม่ยี่ระในคำพูดของตนเอง
แบบนี้ ได้หวยแม่นนักแลหลวงน้าเอ้ย
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยว่าคำพูดประโยคนั้น จะทำร้ายจิตใจดวงน้อยๆของผมแค่ไหน ผมลุกพรวดทันทีเมื่อประมวลผลคำพูดนั้นเสร็จสมบูรณ์ โถเอ้ย พ่อคุณพ่อทูลกระหม่อม แค่วันนั้นผมจับผ้าขี้ริ้วที่ห่อศพน้อง พอตกกลางคืน น้องก็มาหาเล่นยิมนาสติกลีลา เกาะขาผมให้ไอเต้เห็นเป็นบุญตาไปรอบหนึ่งแล้ว นี่เล่นเอาเชือกผูกคอตายของแม่เด็กมา ขนาดตัวลูกที่ไม่รู้ภาษายังเฮี้ยนขนาดนั้น แล้วตัวแม่มันจะเฮี้ยนขนาดไหน จะได้เห็นผีก็คราวนี้ละมั้งกู
โยมพ่อ ไปเอามาทำไม อยากได้หวยก็จุดธูปแล้วนอนฝันเอาก็ได้มั้ง
หูย ไม่ได้หรอกหลวงนะ ของแบบเนี้ยไม่ได้มีมาบ่อยๆ ยิ่งตายแบบนี้นะเฮียนดีนัก
ลุงก้านตอบราวกับเชือกที่กองอยู่ตรงหน้าเป็นของลดราคาที่ต้องรีบพุ่งเข้าใส่ ก็นั่นไง เฮี้ยนขนาดไหนผมไม่รู้หรอก แล้วโยมพ่อไม่กลัวเขามาเอาคืนหรือไง
ลุงก้านเมื่อได้ยินผมเอ่ยถามดังนั้น แกก็ลุกขึ้นยืน ควักพระเครื่องที่ห้อยคออยู่เป็นพวงออกมาโชว์ให้ดู จากจำนวนขนาดนั้น ถ้าแกเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเหล่าบรรดาหลวงพ่อคงเถียงกันวุ่นว่าใครจะเป็นคนไปช่วย
พระขนาดเนี้ย ผีที่ไหนจะกล้ามาหลอกละหลวงนะ แล้วก็นี่อีก พญาหมีควายจากป่าหิมพานต์ ถ้ามันเก่งขนาดผ่านด่านพระเครื่องมาได้ ก็ต้องตายรอบสองเพราะโดนตีนหมีตบ
รอยสักมัวๆดูแทบไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ มันจะช่วยอะไรได้
โอ้โหหลวงนะ พูดเหมือนไม่รู้จักเสือก้านผู้จัดจ้านในย่านนี้แล้ว ในเมื่อดูถูกกัน มันก็ต้องโชว์ของสักหน่อย
ลุงก้านพูดกับหลวงพี่เพนด้วยท่าทีฉุนเฉียว แกถอดพระเครื่องออกยื่นมาให้ผม รับไว้หนักขนาดนี้
ฝากนี่แป๊บหนึ่งหลวงนะนิ่ม
แต่คอแกไม่หัก แสดงว่ามีของดี แกก้มหน้าพนมมือขึ้น
บ่นงึมงำงึมงำอยู่สักพัก ตัวแกก็เริ่มสั่น แล้วจู่ๆแกก็เงยหน้าทำตาขวาง กางแขนกางขากระโดดเหยงเหยงปากก็ร้อง มือก็กวัดแกว่งไปในอากาศทำท่าคล้ายหมีตะปบ ขาก็กางออก บางครั้งเดินโยกเยก บางครั้งกระโดด ผมนึกว่ายืนดูรายการ The Rapper อยู่ ถ้าผมใส่เสียง beatbox เข้าไปนี่ใช่เลย แล้วจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
โอ้ย เล็บตีนกู
ครับ
โอ้ย
พญาหมีควายแห่งป่าหิมพานต์ในร่างของลุงก้าน ในขณะที่กำลังโดดเหยงๆแสดงพลัง เท้าก็เกิดไปสัมผัสกับเหลี่ยมม้าหินอ่อนปลุกเสกเขาอย่างแรง
หักไม่หัวไม่ตีน
จนม้านั่งถึงกับเคลื่อน ด้วยความที่ในป่าหิมพานต์ไม่น่าจะมีของที่อาถรรพ์แรงแบบนี้
โอ้ย
ส่งผลให้พญาหมีควายถึงกับเล็บหัวแม่เท้าฉีก
เจ็บ
เลือดโชกไปตามระเบียบ
โอ้ย เจ็บหาย
ผมกับหลวงพี่เพนเมื่อเห็นดังนั้น ก็ลั่นกากออกมาพร้อมกันเลยทีเดียว
เป็นไงล่ะพญาหมีควาย
ไม่หัวไม่ตีน
เล็บหัวเมตีนฉีกซะแล้ว
เล็บหลุดไหมเนี่ย ท่านพญาหมีแห่งป่าหิมพานต์
พระยาหมีควายที่คึกคักบ้าพลังอยู่เมื่อครู่
เจ็บนะโว้ย จะซ้ำเติมกันสิหลวงนะ
บัดนี้นั่งหงอยเหมือนกินเห็ดพิษเข้าไป ต้องลำบากพระเอาเบตาดีนมานั่งป้ายแผลให้อีก
โอ้ย
เฮ้อ
โอ้ย
พ่อพระยาหมีควาย
อยู่ใจโจรา กันอินดามกดปิดอยู่หลัง
สักครู่ไอ้เต้ก็เดินร้องเพลงเข้ามาพร้อมถุงน้ำอัดลม
เขา มีแต่เราหลวงพี่
มันไม่ได้ซื้ออะไรมากินเลย
ไม่ มีใคร
เงินทอนเอามาคืนผมครบทุกบาท
เงินทอนเอาเก็บไว้ไปซื้อขนมที่โรงเรียนเลย ฉันให้
ขอบคุณครับหลวงพี่
เออ แล้วก็ไปตามโยมพ่อพาให้ด้วย บอกว่าท่านพญาหมีควาย เดินทางจากป่าหิมพานต์มาหาแน่
ครับผม เอา ตาก้าน โอ้มันตีนเป็นอะไรอ่ะเลือดเต็มเลย
เมื่อลุงพามาถึง ผมก็ปล่อยให้ทั้งสองคุยกัน ผมกับหลวงพี่เพนปลีกตัวไปกุฏิหลวงพี่หน่อง กะว่าจะไปนั่งเล่น และแน่นอนครับลูกพี่เต้ก็ติดสอยห้อยตามผมมาอีกเช่นเคย
ผมไปด้วยหลวงพี่ ยกไปร้องเพลงให้ฟัง ฉันร้องได้หลายเพลงแล้วนะ ขอหน่อย
คืนนั้นพวกผมสี่สหธรรมิกก็ไปสวดอภิธรรมที่บ้านของฟ้า เด็กสาวผู้หลงผิดแต่ไม่มีโอกาสแก้ตัว บรรยากาศภายในงานผู้คนบางตาจนถึงขั้นโหรงเหรง ที่หน้าโลงศพมีดอกไม้จัดไว้อย่างสวยงาม หญิงวัยกลางคน ผมคาดว่าน่าจะเป็นแม่ผู้ตาย นั่งซึมไม่พูดไม่จาด้วยความโศกเศร้า ข้างๆกันมีผู้ชายอายุไล่เลี่ยกัน นั่งโอบไหล่พลางพูดปลอบโยน มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูเอาสันเลยครับ มันพาให้คนที่เห็นนั้น จิตใจเศร้าหมองลงไปด้วย
นี่แหละหนอชีวิตคน มันคงจะสะเทือนใจอย่างมากที่ผู้เป็นพ่อแม่ต้องมาจัดงานศพให้ลูกของตน ลูกที่ตนนั้นคิดว่าจะฝากผีฝากไข้เมื่อแก่ตัวลง การสวดพระอภิธรรมผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ไม่มีเหตุการณ์อะไรให้หวาดเสียวหัวใจ พวกผมก็เดินทางกลับวัด โดยผู้ที่ไปส่งนั้นคือลุงพาและพาหนะคู่ใจ
แน่ใจนะ ว่าจะนั่งกระบะหลังท่านนิ่ม
ผมติดนั่งกระบะท้ายครับ เพราะลมพัดสบาย ถ้านั่งด้านหน้าผมจะเมารถทันที ถึงแม้ว่ารถจะยังไม่ได้ออกตัว ประมาณว่าปิดประตูรถปุ๊บ เมาปั๊บแบบสั่งได้ ก่อนก้าวขึ้นรถ ผมมองสำรวจกระบะท้ายอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม ใต้ส่งใต้เสื่อ ผมพลิกดูหมดเผื่อลุงพาแกจะเอาของคนตายมาอีก ประสบการณ์สอนให้เราแข็งแกร่งครับ พอกลับมาถึงวัด ผมก็พบมอเตอร์ไซค์ห้างของลุงก้านจอดอยู่หน้ากุฏิผม ส่วนตัวเจ้าของนั่งสูบยาขมวงอยู่ที่ม้านั่งปลุกเสก
ค่ำมืดป่านนี้ ลุงก้านแกมาทำอะไรน่ะ โยมพ่อ
ผมเอ่ยถามลุงพาด้วยความสงสัย
อ๋อ คืนนี้ โยมพ่อจะพามันไปทำหวย พรุ่งนี้หวยออกแล้ว เดี๋ยวเอาเลขเด็ดมาฝากนะหลวงนะ
ลุงพาตอบ พลางเดินเข้าไปคุยกับลุงก้าน
เออ เลขเด็ด ขอให้ได้มาแต่เลขละกัน ตัวคนให้เลขไม่ต้องพามาด้วยเด้อพ่อ
คืนนั้นผมสวดมนต์แล้วเข้านอนเหมือนอย่างเคย หลับสบาย ไม่มีอะไรมารบกวนจนถึงเช้า
หลังจากบิณฑบาตกลับมา ผมก็ยังคงเห็นรถลุงก้านจอดอยู่ที่เดิม
เมื่อคืนโยมพ่อก้านแกไม่ได้เอารถกลับหรือว่าไอ้เต้
ไม่ใช่แค่รถนั่นหลวงพี่ ตัวแกเองก็ไม่ได้กลับ โน่น นอนตัวสั่นอยู่บนกุฏิหลวงพ่อโน่น เห็นว่าโดนผีหลอก ไม่รู้จะจับไข้หัวโกรนหรือเปล่า
ไอเตตอบ แล้วก็เดินเอาของไปไว้ที่ศาลาหอฉัน ทิ้งให้ผมยืนงงในดงหมาวัด สงสัยว่าลุงก้านแกโดนผีที่ไหนหลอก พอฉันเช้าเสร็จ ผมก็รีบรุดมุ่งหน้าไปกุฏิหลวงพ่อเพื่อค้นหาความจริง
รีบจำเอาไปไหนท่านนิ่ม
ไปดูโยมพ่อก้านสักหน่อย
พวกผมไปด้วย
บนกุฏิเมื่อก้าวขึ้นไป ผมก็ได้กลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง เหม็นเหมือนมีใครยกส้วมมาไว้ที่นี่ตรงหน้าผม บนพื้น ลุงก้านแกนอนหลับตาพริม ตัวสั่น มีจีวรคลุมตั้งแต่คอถึงเท้า มีบ้างบางครั้งที่แกสะดุ้ง คลางฮือฮือ แต่ก็ไม่ได้ตื่นขึ้นจากการหลับไหล แกหลับแบบซ้อมตาย แต่หน้าตาของแกดูไม่ค่อยสบายนัก ปากซีดเหมือนคนป่วยหนักจะไปมิไปแล ข้างๆกันนั้น ลุงพานั่งประนมมือคุยกับหลวงพ่อ
ถ้าพลาดพลั้งขึ้นมา
หน้าตาซีเรียส
แล้วตะก้านมันตาย แกจะทำยังไงล่ะตาพา บอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว ว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แกก็ไม่เคยละไม่เคยจำสักที
กระผมขอโทษครับหลวงพ่อ กระผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ โยมพ่อพา ไงสภาพโยมพ่อก้านเป็นแบบนี้ล่ะ ลุงพาหันมามองผม แล้วแกก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนกว่าๆกระผมกับไอ้การพากันไปรังรักที่เป็นป่าช้าเก่า ว่าจะไปขอหวย จากเชือกผูกคอผี พอไปถึงไอ้การมาประจัดแจงเตรียมข้าวของแล้วเริ่มทำพิธี เรียกอยู่นานสองนาน แต่ผีของนางฟ้ามันก็ไม่ออกมาสักที ไอ้การมันก็เริ่มหงุดหงิด บวกกับกลุ่มเหล้าขาว ที่ซัดกับฉันไปตั้งแต่ตอนหัวค่ำ ไอ้การมันก็ยิ่งห้าวไปกันใหญ่
ไหนวะ อีฟ้า ออกมาให้หวยกูเดี๋ยวนี้ กูรอนานแล้วนะเว้ย อย่าให้กูต้องหมดความอดทนนะมึง
เฮ้ยไอ้การ เราหน่อยสิวะ เรามาขอหวยนะเว้ย ไม่ได้มาปล้นหวย
มึงจะออกมาดีๆไหม ออกมาสิวะ ถ้ามึงกลัวพวกกู มึงก็อุ้มลูกมึงออกมาด้วย ขอหวยเสร็จแล้วกูจะสอนหนังสือให้มัน <laughs> ออกมาอีฟ้า ออกมา
เฮ้ยไอ้การ ว่าขอหวยกันมาดีๆก็ได้นะ มือนี่เมาและทำซ่าเกินเบอร์อยู่เรื่อย
ยัง มึงยังไม่ออกมาอีก อีเด็กนี่ ผู้ใหญ่เรียกไม่รู้จักมาหา เจอหน้านะ พ่อจะตบให้หัวทิ่มไปเลย
พอได้แล้วไอ้การ วิไปทางคายมันทำไมวะ เดี๋ยวมันก็ออกว่าหักพอหรอก ไอ้ห่านี่
อุ้ย ไอ้สับเปลือใจประซิว มันจะกลัวมันทำเพื่อ ไอ้ผีเด็กเมื่อวันซืน ลองโผล่มาลองของกับกูดูสิ กูจะเตะให้กลิ้งเป็นลูกขนุนทั้งแม่ทั้งลูกเลย คอยดู
สิ้นเสียงโบกเวกท้าทายของไอ้การ จู่ๆป่าช้าที่เงียบสงบ ก็บังเกิดพายุลมพัดรุนแรง หอบเอาใบไม้กิ่งไม้แห้งปลิวไปทั่ว เทียนที่จุดไว้ ดับลงเพราะแรงลม ฉันคว้าไฟฉายขึ้นเปิดสวิตช์ ภาพขึ้นหน้าฉัน หลวงตานิ่มเอ้ย ยังกำลังแม่นาคพระโขนง มีร่างของหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏขึ้น เธออุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมกอดอย่างทนุถนอม ตัวเธอซีดขาวใบหน้าบวมเป็นสีม่วงคล้ำ เธอมองมาที่ไอ้ก้านโดยสายตาที่โกรธแค้นเป็นยิ่งนัก
แหกปากตะโกนเรียกหาญาติทั้งแม่มึงรึไอ้แก่
เออ ออกมาได้สักที อีนางผีเด็กใจแตก ไหนหวยเด็ด หวยเด็ดของกูน่ะ
หวยกูไม่มีให้มึงหรอก มีแต่ส้นตีนกูนี่แหละโว้ย
โอ้ย
ไอ้ก้าน ปลิวตามแรงตีนถีบโคโรกลับมาที่เดิม พระเพิกที่ห้อยคอไม่ต้องถามถึง หลุดกระจายเกือบหมด
อีเวนตีนถีบกู
อยากลองดีกับกูใช่ไหม เบื่อชีวิตแก่ๆของมึงแล้วใช่ไหม
ผีของนางฟ้าเดินเข้ามาคร่อมร่างไอ้ก้านคว้ามับเข้าที่ลำคอ
มึงตาย
ส่วนไอ้ตัวลูก
มึงตาย
กอดขาทั้งสองข้างของไอ้ก้านไว้ไม่ให้ดิ้น สองแม่ลูก
มึงตาย
รวมแรงแข็งขันช่วยกันทำมาหากิน
มึงตาย
ฉันตั้งสติได้ จึงคว้าเอามีดหมอขึ้นมาจากถุงย่าม มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะอีฟ้า ไม่งั้นกูจะมัดมึงยัดหม้อถ่วงน้ำ แล้วเอาลูกมึงทำกุมารทองมาให้ผุดให้เกิด
มึงก็อีกคน อยากลองดีกับกูใช่ไหม
ผีของนางฟ้ามันไม่ได้เกรงกลัวที่ฉันพูด มันกระโจนเข้ามาหาฉัน ฉันก็ต้องจำใจฟันสวนไปด้วยมีดหมอ แค่นั้นแหละ มันก็หลงโลแล้วก็หายวับไปทั้งแม่ทั้งลูก ลมพายุที่เคยพัดโหกระหน่ำ ก็หยุดลงทันที เหมือนมีใครไปกดสวิตช์ปิด ฉันจึงได้วิ่งเข้าไปดูไอ้ก้านมัน เป็นยังไงบ้างวะไอ้ก้าน ตายหาไหมมึง ไอ้เวรเอ้ย ขี้แตกเยี่ยวแตกเปลือกกางเกงไปหมด ไอ้ก้าน ไอ้ก้าน สุดท้ายฉันก็ต้องได้ลากร่างไร้สติของไอ้ก้าน จนมาถึงกุฏิหลวงพ่ออย่างทุลักทุเล แล้วสภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ผมได้ยินเรื่องทั้งหมด ก็หันไปมองลุงก้านอีกครั้ง ใจหนึ่งก็สงสารแก แต่อีกใจ ก็นึกรู้สึกสะใจ คนที่ผูกคอตายตามหลักศาสนาพุทธของเราแล้ว ถือว่าเป็นกรรมหนัก เป็นอัตตวินิบาตกรรม คนผู้นั้นจะต้องชดใช้กรรมในภพนี้ โดยการผูกคอตายซ้ำๆ จนกว่าจะหมดอายุไข หลังจากนั้นก็ต้องไปชดใช้บาปกรรมต่อที่นรก แล้วยิ่งน้องฟ้ามีกรรมหนักจากการฆ่าลูกในไส้ของตน ไหนจะกรรมที่ทำให้บิดามารดาร่ำไห้เหมือนตายทั้งเป็น และไหนจะกรรมที่ตนเองฆ่าตัวตายอีก ดวงวิญญาณของเธอต้องทนทุกข์ทรมานกว่าตอนมีชีวิตอยู่อย่างแสนสาหัส เพียงแค่นั้นก็แย่พอแล้ว เราผู้ซึ่งยังมีลมหายใจ ยังสามารถแก้ไขสิ่งที่ตนเองนั้นได้กระทำผิด ก็ไม่ควรไปซ้ำเติมเขาให้รับความทุกข์ ความโกรธ ความอับอาย ไม่ว่าด้วยวาจาหรือการกระทำที่ดูหมิ่นศักดิ์ศรี เราควรปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเขา ให้เป็นไปตามกรรมของเขา คนเราจะถูกหวยได้นั้น อยู่ที่บุญเก่าว่าเราสร้างไว้มากแค่ไหน หาใช่ถูกจากเรียกผีบอกไม่ ฉะนั้นหากอยากได้อะไร เราก็ต้องรู้จักให้สิ่งนั้นก่อน อยากรวยก็ต้องให้ทาน อยากมีความสุขก็ต้องรู้จักให้ความสุขผู้อื่นด้วย อยากได้รับเกียรติจากผู้อื่น เราก็ต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นเช่นกัน แต่การกระทำของลุงก้านนั้น บุญทานไม่ทำ วัดไม่เข้า พระเจ้าไม่ไหว้ เมื่อไปดูถูก ว่าร้าย ด่าทอผี ก็ได้รับลูกถีบกลับมาเป็นสิ่งตอบแทน สุดท้าย คนที่บอกว่าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ก็ต้องมานอนจับไข้ เพ้อคลั่งอยู่เช่นนี้แล ฝากกดติดตามพระนิ่มด้วยนะครับ